ตัวก็ไม่ไหวแล้ว
ครับผมมื้อนี้มาพ้อกับอ้ายชัดวัยรุ่นทำกิน Channel เช่นเคยครับผม
พี่ยายจะไปนี่แหละ ไปที่นี่ ไปอนามัย
บ่ายสองแล้วพี่น้องหาซื้อของเก่าเนาะ
เขาบอกว่าอย่าไปเลยอนามัยน่ะ
หัวแต่ได้มากินข้าวครับ
อนามัยมันจัดยาไม่เป็นดอกไม่รู้เรื่อง
กินก๋วยเตี๋ยวครับเส้นเล็ก
แล้วก็บอกให้ไป
น้ำใส หมูลูกชิ้นครับผมพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
โรงพยาบาลสนามชัยอีกว่ะ
พูดน่ะ ควันหุยหุยพี่น้อง
เดี๋ยวก็ไปบอกเขากินข้าวไม่ได้อะไรไม่ได้เขาจะเอาแย่รูจมูกลอกตายได้ว่ะ
ก่อนอื่นก็ฝาก พี่น้องสุขุสุคนเข้ามา
เออ
เบิ่งแล้วเป็นกำลังใจให้ชัด
ไม่ไปอีก
ให้เด้อครับผม กด ไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ครับผม
ไปมันเป็นคลินิก
เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ
คลินิกคนเยอะ
เป็นกำลังใจให้ชัดนี่เด้อครับผม สู้ไปนำกันเนาะครับผม มา ขอบคุณนะครับ หอมหอมพี่น้องเอ้ย แวะกินประจำครับหน้าโรงเรียนบ้านคลองอุดมเนาะครับผม ข้างโรงเรียนบ้านคลองอุดมครับ เจ้าเก่า เจ้าเดิม ผู้เฒ่านะครับ <coughs> ผู้เฒ่าก็ หกสิบเจ็ดสิบแล้วครับผม
คลินิกเอเอไอ้น้ำไม้นี่ไปขอยามันได้อยู่
มาเด้อมาเด้อ
ก็ได้แค่อย่างเดียว
แซ่บๆเหมือนกันครับผม
มันกินข้าวไม่ได้ขอยามุงก็ให้แต่ยามุงมา
ฮ้อนฮ้อนครับ อืม
โอ้ย
เส้นจอกนุ่มๆหอม หอมแบบน้ำก๋วยเตี๋ยวเพิ่นต้มกระดูกหมูนะครับ เส้นนุ่มๆครับ หอมละมุนมาก ผู้ใดได้มากินแล้วติดใจเลยพี่น้อง อื้อหือ น้ำก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็นัวๆพี่น้องเอ้ย อืม มามากินกันครับ อืม ลูกชิ้นหมู แซ่บครับผม เนี่ยครับอาชีพหาของเก่า กินข้าวบ่ตรงเวลาหรอก บางทีก็กินก๋วยเตี๋ยวบางทีก็กินข้าวห่อข้าวมาเอง ขอโทษขออภัยเด้อครับ นั่งกินอยู่ข้างทางเนาะ นู่นนะครับ ก็ได้น้อยเดียวเนาะกินข้าวแล้วก็ว่าสิเมื่อบ้านตัวมัน บรรยากาศ ฝนเริ่มสิมาแล้ว บ่อยากตากฝนดุนะพี่น้อง ย้อนแสงจักหน่อยนะครับผม อาจจะมืดๆจักหน่อยครับผมเด้อพี่น้องเด้อ เส้นนี้ เส้นเพิ่นเป็นเหนียวนุ่มแบบ ลวกนิดเดียวนะ ประมาณลวกนิดเดียวก็แซ่บนะ ได้หลายอยู่ครับผม เสียงธรรมชาติพี่น้อง มา ลูกชิ้น ลูกใหญ่ๆพี่น้องเออลูกชิ้นหมู ใส่ปากครับผม อืม อืม นุ่มครับผม นุ่มหอมอร่อยครับผม แซ่บๆ อืม อืม
กล้วยทอกเหรอยาย กล้วยทอกกล้วยทอกอ่ะ
วางไว้
หมดเลยแล้ว <laughs> เหลือถุงเดียวพอดี อืม ได้เยอะจริงๆพี่น้อง
ดูซะ
อืม แซ่บครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยเสียงรบกวนนะพี่น้องมากินอยู่ข้างถนน ติดโรงเรียนบ้าน คลองอุดมเด้อพี่น้องเด้อ ร้านก๋วยเตี๋ยวยายนี่ <coughs> ผมผ่านมาที่ไหนผมก็อุดหนุนเพิ่นประจำเพราะว่าเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวนะครับผม เจ็ดสิบแล้วเนาะก็ ก็อยากสนับสนุนให้เพิ่นขายได้หลายๆแต่บางทีก็ได้สิบถ้วยยี่สิบถ้วยบางทีแต่เพิ่นก็ให้หลายครับพี่น้อง แต่ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาเส้น เส้นบ้านคลองอุดมโรงเรียนบ้านคลองอุดมนะครับผม แวะกินได้เด้อครับผม แซ่บจั่งซี้ครับผม ถ้ามาจากวงเวียนไกลก็ อยู่ขวามือครับผม ถ้ามาจากทาง คลองยายสอยบ้านคลองเตยมานี่มามาหน้าโรงเรียนบ้านคลองอุดมอยู่ซ้ายมือครับผม จั่งซี้ครับผม
มาวันวันหนึ่ง ถ่าย
ฝากร้านยายนี่เด้อครับพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนเพิ่นนะครับผมให้เพิ่นได้มีรายได้เนาะครับผม ฝีมือจั่งซี้นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้การกินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสหมูลูกชิ้นครับผมให้หลายๆถ้ากินบ่สุภาพกินมูมมามการเว้าการจาบ่สุภาพอ้ายชัดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้ทุกคนพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับมักอะไรถูกใจก็แชร์ครับผม สวัสดีครับ